เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นี่นะครับเราอยู่ในช่วง Follower เห็นเสียงกรี๊ดกร๊าดอยู่ด้านหลังของผมแบบนี้ เพราะว่าด้านหลังของเราเนี่ยนะครับมีเขาเรียกว่าศิลปินมากมายเลยดีกว่าแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเราเดินแบบ
วันนี้อยากจะบอกว่าไม่ได้มีแต่พวกเราสองคนนะฮะยังมีเจ้าแมนและพัตโตอีกด้วย
โอ้ใช่ใช่ใช่แมนกับพัตโตเนี่ยนะครับเขามาเต้นแจมแจมแจมว้าวแต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นไง
ไม่ช่วยไม่ยอมฟัง กดไลค์ไม่เกิน
เป็นไงบ้างครับโอ้โหเมื่อกี้เนี่ยดูผมโชว์ไปบนเวทีนะครับเต้นครั้งแรกเลยนะครับลงทุนมากๆเลยนะครับเพื่องาน Acts Channel โดยเฉพาะเลยนะครับ
จะจะทัวร์ที่ไหน ใจ
ฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดไป
ที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
ก็วันนี้ครับมาร่วมในงาน สาม ปี Acts Channel ก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่ นะครับ
เราก็จะมาอวยพรให้กับ
ช่อง Acts Channel เนี่ย
อยู่คู่กับ
คนดูคนไทยกับวงการบันเทิงไทยกับประเทศไทยของเรา
และเป็นที่รักของประชาชน
ไทยไปนานๆเลยนะคะ
แล้วก็สนับสนุนพวกเราพวกศิลปินแล้วก็นักแสดงต่างๆ
สร้างผลงานดีๆออกมาอย่างนี้
ครับรับรองว่ามีหลายๆคนรอดูและก็รอให้กำลังใจ Acts Channel อยู่แน่นอนนะครับ
ดีใจมากครับแล้วก็ขอให้แฟนๆแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ
มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะ
โอ้ยติดผมค่ะคุณคะ
พวกเรานะครับรัก Acts Channel ครับผม
Happy birthday to you Happy birthday to you oh oh
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณครับ